ปี สองพันสี่สิบเอ็ด โลกได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เทคโนโลยีได้ขับเคลื่อนมนุษยชาติให้ก้าวไปไกลกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่คือศูนย์กลางของนวัตกรรม การวิจัย และการบินอวกาศระดับโลก จากใจกลางกรุงเทพมหานคร สู่อกจักรวาล คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า HTM สองพันสี่สิบเอ็ด HTM สองพันสี่สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงจรวด มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญของคนไทย การร่วมมือของวิศวกร นักวิทยาศาสตร์ และนักฝันจากทั่วประเทศ ที่ตั้งใจจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับโลก เราสามารถทำได้คำนี้ที่เคยเป็นแค่ความหวัง ได้กลายเป็นจริง รากฐานของ HTM สองพันสี่สิบเอ็ด เริ่มจากแนวคิดง่ายๆ ประเทศไทยต้องมีส่วนร่วมกับโลกแห่งอนาคต เราจะไม่เป็นผู้ตามอีกต่อไป จากห้องแลบเล็กๆที่เชียงใหม่ สู่ศูนย์การบินอวกาศภาคตะวันออก วิศวกรไทยกลุ่มหนึ่งเริ่มต้นสร้างแบบจำลองจรวดต้นแบบ พวกเขาไม่มีอะไรมากไปกว่าไอเดีย ความเชื่อ และความทุ่มเท ในปี สองพันสามสิบสี่ รัฐบาลไทยประกาศจัดตั้งโครงการ ทาซาไทย Aerospace Agency หน่วยงานระดับชาติที่มีเป้าหมายเดียวคือ ส่งยานของคนไทยไปสู่อวกาศ ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยคนไทย และในเวลาไม่กี่ปี โครงการ HTM สองพันสี่สิบเอ็ด ก็ถือกำเนิดขึ้น F หมายถึง Homeland แผ่นดินไทย T หมายถึง เทคโนโลยีเทคโนโลยีที่สร้างโดยคนไทย M หมายถึง Mission ภารกิจที่ใหญ่กว่าตัวเรา สองพันสี่สิบเอ็ด คือปีที่โลกจะจดจำประเทศไทย โครงสร้างของ HTM สองพันสี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบด้วยวัสดุนาโนคาร์บอนอัลลอยที่พัฒนาขึ้นในห้องวิจัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มันแข็งแกร่งกว่าเหล็กถึง แปด เท่า แต่เบากว่าอลูมิเนียมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นส่วนของจรวด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมอัตโนมัติ ระบบเชื้อเพลิงพลาสมา หรือแม้แต่ห้องโดยสารนักบิน ล้วนถูกออกแบบ พัฒนา และประกอบที่นี่ประเทศไทย ไม่มีอะไรนำเข้า นอกจากความรู้ที่เราสร้างจากศูนย์ ไม่ใช่เรื่องง่าย หลายครั้งที่การทดสอบล้มเหลว หลายคืนที่ทีมวิศวกรต้องนอนในโรงงาน หลายเดือนที่ไม่มีใครมั่นใจว่าเราจะทำสำเร็จไหม แต่เราไม่ยอมแพ้ เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้สร้างจรวดแค่เพื่อขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่เราสร้างมันเพื่อให้โลกเห็นว่าคนไทยก็ทำได้ แล้ววันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เวลา หกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที วันที่ เก้า มิถุนายน พ.ศสองพันสี่สิบเอ็ด ที่ฐานยิงจรวดอู่ตะเภา ประชาชนจากทั่วประเทศรวมตัวกันเพื่อชมเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ เสียงนับถอยหลังดังก้องไปทั่วฐานยิง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสียงคำรามของ HTM สอง พันสี่สิบเอ็ด สะเทือนพื้นดินทั่วภาคตะวันออก จรวดสีขาวแดงพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า เหมือนนกฟีนิกซ์ที่กำลังโบยบินจากผืนดินแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สู่จักรวาลที่ไร้ขอบเขต ภายในเวลา แปด นาที HTM สองพันสี่สิบเอ็ด ทะลุขอบอวกาศ ก้าวเข้าสู่ภารกิจแรกในการโคจรรอบโลกเพื่อวางดาวเทียมสื่อสารดวงใหม่ที่พัฒนาขึ้นเองในไทย ซึ่งจะทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตในทุกจังหวัดของประเทศเร็วขึ้นถึง สองร้อย เท่า โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลอย่างแม่ฮ่องสอน หรือชายแดนใต้ แต่ภารกิจไม่ได้จบแค่นั้น HTM สองพันสี่สิบเอ็ด ยังถูกออกแบบให้กลับสู่โลกอย่างปลอดภัยโดยใช้ระบบนำทางด้วย เอ ไอ แบบ Hyperloop Dynamic ทำให้สามารถนำชิ้นส่วนกลับมาใช้ใหม่ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายถึง เราไม่ได้แค่ยิงจรวดขึ้นฟ้า แต่เรากำลังสร้างอุตสาหกรรมอวกาศอย่างยั่งยืน ในช่วงสัมภาษณ์หลังภารกิจ สำเนียงไทยของนักบินอวกาศที่พูดกับผู้คนทั่วโลก กลายเป็นไวรัลทันที นี่คือก้าวแรกของประเทศไทยแต่เป็นก้าวยิ่งใหญ่ของหัวใจคนไทยทุกคน หลังจากภารกิจนั้น ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โรงเรียนเริ่มเปิดสอนวิชาจรวดพื้นฐานตั้งแต่ระดับมัธยม เด็กๆจากทุกจังหวัดสามารถเข้าแข่งขันออกแบบยานต้นแบบในเวทีระดับประเทศ นักเรียนจากปัตตานีถึงเชียงรายเริ่มฝันอยากเป็นนักบินอวกาศ วิศวกร นักออกแบบ หรือแม้แต่คนเขียนโปรแกรมสำหรับหุ่นยนต์สำรวจดวงจันทร์ และสิ่งที่สวยงามที่สุดคือ ความฝันเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งไกลตัวอีกต่อไป วันนี้ HTM สองพันสี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่ชื่อจรวด แต่มันคือชื่อที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ มันคือความภาคภูมิใจของชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นต่อๆไป เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เริ่มจากเงินทุนมหาศาล หรือทรัพยากรไม่จำกัด แต่มันเริ่มจากศรัทธาเล็กๆในใจคนกลุ่มหนึ่ง ที่เชื่อว่าประเทศไทยสามารถเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีได้ เราเริ่มจากศูนย์ สู่การเป็นหนึ่งในห้าชาติแรกของโลกที่สามารถพัฒนาระบบส่งยานอวกาศด้วยตัวเอง จากดินสู่ดาว และนี่คือเพียงแค่จุดเริ่มต้น HTM สองพันสี่สิบเอ็ด คือบทเปิดของเรื่องราวใหม่ ที่จะบอกเล่าต่อไปในอีกหลายสิบปี เราคือคนไทย และเราภูมิใจในสิ่งที่เราสร้าง อนาคตไม่ได้รอเราอยู่ข้างหน้า แต่มันคือสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ตรงนี้วันนี้ HTM สองพันสี่สิบเอ็ด คือเครื่องพิสูจน์ว่า ความฝันเมื่อกลายเป็นความจริง มันสวยงามแค่ไหน